สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิ ครั้งนี้เราไม่ได้มาไปวิ่งเนาะ เราไม่ได้ไปวิ่ง เราจะไปเที่ยว จะไปญี่ปุ่น ไปซัปโปโร พอดีมา flight มันห้าทุ่มครึ่ง ก็เลยรีบมาก่อน มาเช็คอินมาแล้ว แล้วก็มาโหลดกระเป๋าเอง มันจะเป็นแบบ self bag drop อ่ะ เนี่ยมันจะมีที่เช็คอินแบบนี้ แล้วก็มีตรงนู้นก็คือ ให้เราแบบทำเองเลยโดยที่ไม่มีพนักงานอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้เป็นนี่ ticket แบบนี้ออกมา พูดถึงว่ามันก็ง่ายนะ เพราะว่าไอ้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินอ่ะคนเยอะมาก คือทำเองโหลดเองอย่างเงี้ย ง่าย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคร่าวๆก่อนตอนนี้ พอดีแฟนผมกำลังโหลดให้เพื่อนๆเขาอยู่
อ่ะพี่พรมา อ่าน้องเอา boarding pass มาก่อนค่ะ ไปไหน อันนี้น้องแพรใช่ป่ะ
confirm ทีเดียวพอแล้ว
อะไรเหรอ
confirm อะไร
อันนี้กด no ใช่ไหมคะ
กด yes ครับผม confirm yes ครับ
เอา confirm
yes อีกรอบหนึ่งฮะ
ต้อง yes หมดเลยไง รอ ticket ออกมา เดี๋ยวขากลับสามสิบ
มาพี่พร
อ่า ได้แล้วหนึ่งใบ
อันนี้ของน้องแพรเก็บไว้ค่ะ
อ่าเอาปุนปุนถอยหลังวิ่งหลบหลังแม่หน่อย
โอเคค่ะ
นี่ไงเนี่ย เดี๋ยวโหลดอีกใบหนึ่ง
มา boarding pass
boarding pass สแกนแล้วก็สแกนกระเป๋านู่นนะนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนู่น
กระเป๋า กระเป๋า อ่าอ่าอ่าเก่งมากลูก อ่ายก
โอเค ตอนนี้ก็ทุกคนก็เช็คอิน โหลดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เสร็จหมดแล้ว ticket ได้หมดแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในไปตมกัน นี่เราจะไปเที่ยวไหนกันครับปุณญี่ปุ่นใช่เปล่าไปฮอกไกโดฮะหัวยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเลยนี่คือสมาชิก <laughs> ไป
ใช่ ขึ้นทางนี้
อันนี้มันอันนี้มัน
ต้อง
ภายในประเทศเปล่า
พี่น้อยบอกว่าที่นี่ผ่อนศูนย์ชาแนลผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน
ไม่ใช่
ใช่
หลักฐานมีแล้วนะเนี่ยในเนี้ย ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว โหรอ ตรวจคนเยอะมากนี่ ฝั่งนี้ก็เยอะนู่นฝั่งนู้นก็เยอะโอ้
แล้วบางวันเราใส่แว่นตลอดหมอบอกว่ามันจะทำให้ปวดหัว
เดี๋ยวรอคิวกันก่อนครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวไป ถ่ายกันอีกทีเดี๋ยวเจอข้างในไป ตอนนี้ผ่านตมเข้ามาเรียบร้อยแล้วคุณมานี่มาเดี๋ยวรอแม่ก่อน พอดีเข้ามาก่อนพา คุณพาน้องเข้ามา เข้าห้องน้ำ นี่ไม่รู้ แม่ออยไปไหน นี่เราเข้ามาข้างในแล้วนี่อยู่ข้างในนี้แล้วไปดูดิ โอ้โหหาแม่ออยไปไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ เดินมาที่ เล้านะครับ Miracle Lounge เรามารอที่ Miracle Lounge กัน นี่ที่นี่ นี่ พอดี อ่าแม่ออยเขามีบัตรแต่ว่ามันได้แค่คนเดียวแต่พอดี อ่าเพื่อน แม่ออยเขามีก็เลยได้สิทธิ์ได้ พ่อด้วย ได้ลูกด้วย
ฉันน่ะคนเดียวได้สี่อ่ะมา อ่ะคุณคุณคุณมา
นี่นะเกี่ยวกันมาได้ฉันได้ก่อนเลย นี่ไงสี่คนดิฉันเข้าไปก่อนเลย
เอามา มามามา
เข้ามาก่อนเลยสี่คน
แล้ว ตุ้ยอยู่ คุณมานี่มาลูก ตุ้ยอยู่ฝั่งนู้นพี่ ลองดูตุ้ยอยู่ฝั่งนู้นป่ะ วันนี้เข้ามาแล้ว
เขาคนอาจจะอยู่คนละฝั่งกับเรา
เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน หรือไม่ก็เอาอย่างนี้เอาส่วนตัวไหม
นี่ไหม
อ๋อนี่มันก็
อ่ะก็วนขึ้นมาเข้าไปข้างในหน่อย
เอาข้างในดีกว่า <laughs> นี่มาเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรามิราเคิลมีอะไรกินบ้าง นี่ มีโบโลญญาไก่นะ นี่มีทูน่าเบอร์เกอร์ มีแซนด์วิชชีส อันนี้เป็นแซนด์วิชผัก แล้วก็มีพวกแยมโรทั้งหลาย มีน้ำ มีขนมปังครัวซอง มีผลไม้ มีสลัด นี่ มีน้ำอัดลม มีน้ำเปล่า นี่ มีเบียร์ด้วย มีไอศกรีม มีชา มีอาหาร เต็มเลย คุณจะกินอะไรคุณกินกับแม่ไหม ไม่กินเหรอ
มันมีสปาเกตตี้ด้วยนะออย
นี่ดีกว่า กินอันนี้ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า ตักข้าวเรียบร้อย มีพะแนงแล้วก็ผัดผัก แล้วก็นี่ กินข้าว ตอนนี้กำลัง ขึ้นเครื่องแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูที่ตั้งกัน ตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นแล้ว มีเด็กน้อยกำลัง ตกใจอยู่ กลัวกลัวกำลังกลัวอยู่ตอนนี้
Cabin crew safety check and at your stations.
เห็นเครื่องบินเปล่าเนี่ยเห็นปะเครื่องบินจอดอันนี้หนูดูใกล้มากเลยเห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมใกล้มากเลย เครื่องบินไหม It's a plane ใช่ไหม